แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน้า 16 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 เติมตัวเลขแสดงจำนวน สำหรับในหน้าที่ 16 นี้นะคะคำตอบอาจจะแตกต่างจากที่จะยกตัวอย่างนี้ได้นะคะ ให้สังเกตเครื่องหมายเป็นหลัก แล้วก็ให้เติมจำนวนให้สอดคล้องกับเครื่องหมายที่เขาให้มานะคะ ข้อ 1 54 น้อยกว่าจำนวนใดนะคะ 54 น้อยกว่าจำนวนที่อยู่ข้างหลังนี่ก็คือจำนวนที่จะต้องมากกว่า 54 เติมอะไรก็ได้ค่ะจำนวนที่มากกว่า 54 ก็ตั้งแต่ 55 ขึ้นไป 55 56 57 100 200 800 ได้ทุกจำนวนเลยค่ะ ที่มากกว่า 54 นะคะจะยกตัวอย่างให้ดู 1 จำนวนนะคะ ข้อ 1 เติม 132 เติมจำนวนอื่นก็ได้นะคะ ที่มากกว่า 54 ค่ะ เติมได้เลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ 632 มากกว่า แสดงว่าจำนวนที่อยู่ด้านหลังนี้จะต้องน้อยกว่า 632 อะไรก็ได้ค่ะ ที่น้อยกว่า 632 เติมได้หมดเลยค่ะ 0 1 2 3 4 5 9 15 20 38 ได้หมดเลยค่ะ ที่น้อยกว่า 632 เป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ เติม 96 ค่ะข้อ 3 ค่ะ ให้เติมจำนวนที่น้อยกว่า 72 ต้องน้อยกว่า 72 นะคะ เติมอะไรก็ได้ที่น้อยกว่า 72 ค่ะ ตัวอย่างคำตอบ เติม 36 ค่ะ ข้อ 4 ให้เติมจำนวนใดก็ได้ที่มากกว่า 96 อะไรก็ได้ค่ะ ที่มากกว่า 96 เติมได้เลยค่ะตั้งแต่ 97 ขึ้นไปนะคะ เติมได้หมด 97 98 99 100 101 200 800 1000 เติมได้หมดเลยนะคะ ข้อ 4 ตัวอย่างคำตอบเติม 545 ข้อ 5 124 มากกว่าจำนวนใดนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่เติมต้องน้อยกว่า 124 ค่ะน้อยกว่า 124 ก็ตั้งแต่ 123 ถอยหลังไปนะคะ 123 122 121 อะไรก็ได้ค่ะ ที่น้อยกว่า 124 เป็นตัวอย่างนะคะ เติม 42 ค่ะ ข้อ 6 ให้เติมจำนวนใดก็ได้นะคะที่มากกว่า 39 อะไรก็ได้นะคะที่มากกว่า 39 ตั้งแต่ 40 ขึ้นไปใช้ได้หมดนะคะ 40 41 42 200 300 400 180 130 250 ได้หมดเลยค่ะ ตัวอย่างคำตอบเติม 215 ค่ะ ข้อ 7 นะคะ 310 มากกว่าจำนวนใด จำนวนที่เติมต้องน้อยกว่า 310 ค่ะ อะไรก็ได้ที่น้อยกว่า 310 เติมได้หมดเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ เติม 85 ข้อ 8 นะคะ ให้เติมจำนวนใดก็ได้นะคะ ที่น้อยกว่า 837 จำนวนที่จะเติมต้องน้อยกว่า 837 ค่ะ เติมอะไรก็ได้นะคะตัวอย่างคำตอบเติม 87 ค่ะ ข้อ 9 นะคะจำนวนใดที่มากกว่า 10 ค่ะจำนวนใดก็ได้นะคะที่มากกว่า 10 ตั้งแต่ 11 ขึ้นไปเติมได้หมด 11 12 13 14 15 100 200 500 600 220 180 171 เติมได้หมดเลยค่ะ ข้อ 9 ตัวอย่างเติม 186 ข้อ 10 นะคะ 61 น้อยกว่าจำนวนใดจำนวนที่เติมต้องมากกว่า 61 ค่ะจำนวนที่มากกว่า 61 ก็ตั้งแต่ 62 ขึ้นไป 62 63 64 65 100 120 200 250 เติมได้หมดเลยค่ะ ที่มากกว่า 61 ตัวอย่างคำตอบเติม 299 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง